มือนี้ถือว่าคลิปนี้ก็พอดีเนาะนําเป็นส่วนหนึ่งพอดีใาการเซ็ตจากภารกิจเนาะหรือว่าแล้วจากเวียงนั่นเองนะทุกคนเนาะอ่ามือนี้ก็ถือว่าเป็นมือที่ว่าดีไหลเนาะดีหลเนาะเกี่ยวกับนําจะเผยเทคนิคลับเนาะในการที่ว่าอ่าจะเห็ดจไิญให้หาเงินจากการเทรดคลิปโตนีได้ทุกๆมือเนาะและการความเสี่ยงต่มที่สุดเนาะนำสวัสบ่มีผัยเคยสอนเนาะเทคนิคหรือว่าวิธีการหรือว่าวิธีการแบบนี้นะทุกคนเนาะ ฉะนั้นเนาะทุกๆคนที่เข้ามาเือาโชคดีหลาะเนาะที่ได้เห็นคลิปนี้เนาะอ่ะอย่าลืมเนาะเข้ามาแล้วก็กดติดตามแล้วก็กดแชร์กดคอมเมนต์ทำกันเอาทุกคนเนาะมียงแบ่งปันกันทำกันเอาทุกคนเนาะอ่ะจะไปเบิ่งเนาะคือทุกคนต้องเข้าใจก่อนว่าเอากำไรเนาะเมื่อเกินสิบเปอร์เซนของพอร์ตที่เขามีเนาะค่าหากเขาได้ก่สิบเปอร์เซ็นต์นิหนึ่งเนาะเขาสามารถเอาสิบต้นทุนแลกะเอาสิบเปอร์เซ็นต์เอาไว้เนาะที่เขาสามารถเอามาแบ่งผลกำไรได้เนาะก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือสอี่าเหรียดตีสเหรียญก็คือห้าเหรียญนั่นเองเราทุกคนเนาะอ่าน้ำจะเอากำไรห้าเหรียญเราทุกคนเนาะซึ่งว่าน้ำจะห้าเหรียญนี้นำไปสิบเหรียญเลยเนาะน้ำเขาจะเอากำไรห้าเหรียญเราทุกคนเนาะขายห้าเหรียญแล้วน้ำจะเอามาปั่นต่อนั่นเองเราทุกคนเนาะอ่เ้าจะมาเบิ่งกันเราทุกคนเนาะว่าหอบแบบนี้เนาะในออเดอร์แบบนี้เราทุกคนเนาะถามว่าเป็นอังคือไปสิบเหรียญเนาะเพราะว่าน้ำมันใจกนะ็คือน้ำจะไปสิบเนาะ ่าไปสิบแล้วก็ไปสิบห้าจังควะเทรดบบูบินเนาะแต่ว่านําจะไปในออดเดิลจิวัลมั่นใจเนาะทุกคนเนาะสำหรับกราฟที่นําจะเทรดนเป็นกราฟอีติเรียมเนาะทุกคนเนาะสำหรับกราฟที่จะใส่เทรดนเป็นอีติเรียมโดยพอร์ตเพียงแต่สี่สิบหกเหรียญเนาะสิบเปอร์เซ็นตะ์ก็คือเป็นเพียงแต่เงินสี่จุดหกหรือว่าห้าเหรียญนะ้นำปัดให้เลยเนาะอ่ะปัจจุบันนี้เราสังเกตเนาะตามราคาตามราคานีถือว่า เป็นเทเดรคารลเนาะแต่ว่าติดเนาะโอเคทุกคนบายคำหนึ่งไปสิบเรียยได้เนาะอ่ะบายหนึ่งอเดินเนาะทุกคนเนาะสังเกตเนาะมันจะมาติดจุดโซนตัวนี้เนาะทุกคนเนาะหลายคนนี่โบฮูนี่จะเซลเนาะหลายคนนี่โบฮูนี่จะเซลอ่าถ้าหากเซลนี่โอกาสที่จะเสียค่อนข้างเวลาเดี๋ทุกคนได้เนาะสังเกตเนาะมันมาติดโซนที่นําวงกลมตัวนี้เนาะทุกคนเนาะอ่าอันนี้เอินมาจุดพักตัวของตานั้นเองนะทุกคนเนาะออเดรนนี่เฮามั่นใจได้เลยเนาะว่า เอิ้นว่ามันเป็นกลยุทธ์ของตลาดที่ว่าไซรัลคนอื่นเนาะหรือว่าคันคนจีบเขาเข้าใจก็คิดว่ามันจะเทลงเลยนะทุกคนเนาะอ่ะมีกําไรเน,นาะนำต้นทุน46ลาย47เนาะอ่าบวกอีก5เป็นอยู่47เป็น50 5 3เนาะอ่ะเหลือนั้นเนาะเหลือนั้นเหลือสามเนี่ยเนาะอ่เหลือสามเน้นน้ำน้ำจะเอาต้นทุนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเนาะ ต้นทุนของน้ำนี่46เนาะ46อ่า47เนาะ47อ่าบวกเซสอ่า47บวก5เนาะบวก5เป็นอยู่13เนาออ่ะเห็นบอลทุกคนเนาะอ่าเป็น52เนาะ53 54 55เนาะเรียง3เหรียงเนาะโอเคนำเอา52ไปอ่า53ได้เนาะอ่ะอ่ะ เนาะอ,อันนี้เป็นต้นทุนที่ว่านําเอาไว้เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนเนาะอันนี้ต้ gallons, นทุนเนาะอย่างเงี้ยอยไรเงี้ยเนาะอ่าอันนี้เป็นต้นทุนและกําไรสิบเปอร์เซ็นต์เนาะซึ่งว่านําจะไปถอนหมดทุกคนเนาะอ่าตัวนี้นําจะไปถอนเนาะต้นทุนก็คือสี่สิบหกเหรียญเนาะสี่จุดอ่ะสิบหกเนาะอันนี้การที่เหลือกรบโบกมาเป็นกําไรสิบเปอร์เซ็นต์เนาะทุกมือนําจะเห็นแบบนี้เนาะแล้วบันนี้เนาะทุกคนเนาะแล้วบันนี้มาเบิ่งสําคัญมันอยู่บันนี้บันนี้เนาะอ่าสําคัญมืออยู่นี่งบสองเหรียญนี่นนําจะปั่เนาะ น้ำจะปั้นไปโดยงบอ่าสองนี้นี่นะทุกคนเนาะโดยใช้ไม้ต่างกางทุบพื้นบวกกําไรโอเคบายเนาะทุกคนเนาะอ่โดยอ่าโดยเทคนิคเนาะทุกครัง้งเราสังเกตน้าจะแบ่งพออ่าบาลานไว้เสมอเนาะทุกคนเนาะโดยเทคนิคที่ว่าน้ำจะวินสั่งใม้เนาะโดยเทคนิคที่จะวินสั่งใหม่เนาะเนาะเนาะโดยเทคนิคที่จะเอาวินสั่งใม้เนาะถ้าหากไม่นี้โบวินเนาะทุกคนเนาะ อ่าไม่นี่มีอาความเสี่ยงเนึ่ยว่าอ่ามันมันลุดโซนเนาะลุดโซนตัวนี้มาเนาะทุกคนเนาะลุดโซนตัวตัวตัวนี้มาเนาะทุกคนเนาะเมื่อกี้เนาะลุดโซนตัวนี้มาเนาะเฮ็ดให้อ่ากรอบตัวนี้เนาะเมื่อกี้เนาะเฮ็ดให้กรอบตัวนี้เนาะอ่าเฮ็ดให้ลุดโซนตัวนี้มาเนาะอ่าบโปรปยังเนาะทุกคนเนาะเหรียญนึ่งเหรียญเนาะนึ่งเหรียญนี้ถ้าหักเสียน้ำกัดจะยึดเนาะถ้าหักเสียน้ำกัดจะยึดถ้าหักได้น้ำจะไปต่อเรื่อยๆเนาะจนดหอบสามไม้แล้วนี่จะกลับมาตั้งต้นใหม่นั่นเองเนาะทุกคนเนาะ มาเบิ่งออเดอรนนี้เนาะมาเบิ่งออเดอรนนี้เนาะ <c oughs> ยังจากลงต่ำต่ำโซนเนาะโอเคทุกคนเข้าบายอีกหนึ่งหอกนะทุกคนเนาะเข้าบายอีกหนึ่งหอกเนาะสำหรับอีทีเลี่ยมนะทุกคนเนาะอ่ะเขาเบาิงเนาะอ่ะจุดนี้เนาะต่ำโซนนะทุกคนเนาะน้ำกำลมั่นใจเนาะว่าออเดอรนนี้สามารถบายได้นะทุกคนเนาะมั่นใจได้นะทุกคนเนาะเพราะว่าออเดอรนนี้เป็นอีกออเดอนหนึ่งที่ว่าหลายคนเนาะยังพากันเที่ยวบวกเข้าใจเนาะซึ่งว่ารักการาใส่ทฤษฎีเดียวกันกับตัวมาต่ำจุดจุดนี้นั่ ฉะนั้นออเดอร์นี้เนาะถ้าหากวินนับจะออกไปอีกเนาะเพราะว่าเนาะนำบริษัทสะอาสนใจแล้วเพราะว่าหนึ่งเนาะตนหุ้นและกําไรนําออกไว้ตั้งแต่เราแหลกเลิกหลักเนาะอันนี้เป็นอ่าเป็นพอดที่ว่านํานํากล้าหลักเนาะทุกคนเนาะอ่าหนึ่งจุดเก้านำไปอีกเนาะอ่าข้อนี้จะเอาไปสี่ไม้ก่อนเพราะว่างบหนึ่งจุดปเนาะทุกคนเนาะอ่าเดี๋ยวเขาจะมาเบิงกันแต่ลทุกคนเนาะอ่าขออนี้เนาะติดโซนอีกเนาะทุกคนเนาะติดโซนเด้อ หอบนี้นี่ติดโซนเนาะเบิ้งเนาะโอเคทุกคนอ่ะหอบนี้ใบอีงหอบเนาะทุกคนเนาะหอบนี้มันติดโซนกรอบตัวนี้เนาะทุกคนเนาะอ่ติดโซนกรอบตัวนี้อยู่เนาะทุกคนเนาะคันสังเกตเนาะติดโซนกรอบตัวนี้เนาะเฮ็ดให้เป็นการพักดันราคาเนาะเป็นการพักดันราคาเนาะตัวนี้ที่สําคัญหลายนะเป็นเอื้อมว่าเป็นแนวอ่าฐานของแนวแนวต้านทุกคนเนาะสังเกตเด้อเน่งให้เบิ่งเนาะเพื่อหลายคนที่บ่เข้าใจเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคหนึ่งเนาะที่ว่ามัน่นใจเนาะเป็นอีกกลยุทธ์หนึ่งเนาะสำหรับในการสร้างกําไรในตลาดแบบนี้เนาะทุกคนเนาะอ่าเนาะจากเงื่อเนเนแน,นอนเนาะการเทรดมันมีได้มีเสียเนาะแต่ถ้าเราเสี่ยงด้วยกําไรเนาะทุกคนเนาะโอกาสจริงเขาจะไปได้ดีมันก็มีหลายเนาะทุกคนเนาะอ่าฉะ,ะนั้นเนาะนําจะเสี่ยงด้วยกําไรเนาะทุกคนเนาะอ่าเพราะว่าต้นที่และก,กาไรในส่วนหนึ่งนำเอาออกละเนาะขีดจะถอนเนาะอันนี้เป็น้อที่ว่าเออเสียเขาก็บบไปเนางเนาะบริ่เสียได้มันเนาะ อ่ะไปต่ออีกเนาะทุกคนเนาะอ่ะสี่สี่หอบแล้วกะเดี๋ยวนำสินย้ายกลับมาเริ่มต้นนะทุกคนเนาะโอเคหอบนี้น่าจะรุดเนาะขายนะทุกคนเนาะหอบนี้รุดละนำจะขายนะทุกคนเนาะขายเด้อ่ะถามว่าเป็นยังถึงรุดหู้ได้แรงถึงจะหลุดนะทุกคนเนาะอ่ะแน่นอนนะทุกคนเนาะหู้ในใดใดวารุดเนาะเขาจะมาเบิ่งจุดโซนโซนนี้นะทุกคนเนาะเขาจะมาเบิ่งอยู่โซนตัวนี้เนาะมันจะลุดได้เั่าไห่นะทุกคนเนาะฮามาเบิ่งตัวนี้เนาะฮาร่าเบิ่ง จย่างนี้ลงมานี่ทุกคนสังเกตเนาะอ่าเอื้นว่าตลาดมีโอกาสชัวร์อ่าก๊อปปี้เนาะก๊อปปี้ตลาดเดิมเนาะเห็นไห้มันจะลดลงมานะทุกคนเนาะอ่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งวิธีการสำหรับการเทรดเนาะอ่าเนาะมีกำไรนะทุกคนเนาะแล้วนั่สิอ่าเอาอีกบรรนึงมาทุกคนเนาะเอาอีกบรรนึงมาทุกคนเนาะเอาอีกบรรนึงเนาะอ่าอันนี้เป็นอ่าเอิ้นว่าน้ำกับโอเคยสองไหมาก่อนเนาะ สำหรับเคล็ดลับหรือวิธีนี้เนาะอ่ะได้หอบนี้เนาะนําจะแบง่งเอาไปไว้อีกจงเอาตะปามาปัดต่อนะุกคนเนาอโอเคทุกคน,นะอ,คกคนอ่ะหอบนี้ใบขึ้นเนาะหอบนี้ใบขึ้นเนาะสังเกตเนาะสังเกตตลาดยังรันในกรอบตัวเดิมนะี้อยู่เนาะรันในกรอบกรอบนี้อยู่เนาะยังบุไป,ปบุมาเนาะเออว่าคันลุ่คันเข้ามาในกรอบนี้จังจะลงมาได้นะทุกคนเนาะอ่ะคันเข้ามาในกรอบนี้จังลงมาได้เนาะอ่ะก็นําใบนะทุกคนเนาะอ่ะ กาลงมาในกรอบนี้จงลงมาได้เราทุกคนเนาะแสดงว่าคันยืนเชิงกรอบนี้เนาะมันจะไปอัปะทะขึ้นผักดันตลาดเกนอยู่นะทุกคนเนาะอันนี้เป็นวิธีการนึงเนอ่ะมีกําไรเราทุกคนเนาะทีนี้เนาะทีนี้เนาะทีนี้ให้แบ่งอีกเนาะให้แบ่งนี้อีกเนาะให้แบ่งนี้อีกเนาะให้แบ่งอีกเนาะให้แบ่งอีกนั่นเงเนาะอ่ะให้แบ่งอีกเนาะ ให้แบ่งอีกอ่าให้แบง่งอ่าไปอีก4เนาะให้แบ่งไปอีก4 4.45ไปก่อน,น <c oughs> เนาะพอเอาพอตที่เหลือเยาต้องไปทำกำไรเนาะอ่ะให้เอาแบ่ง4ไปก่อนนะทุกคนเนาะอ่ะให้เอาแบ่งไปก่อนเนะาะเหลือ10นึงมาดีเนาะแสดงว่าอ่ะตอนนี้พอตที่วันนี้จะไปถอนได้ห้าสเละเนาะคั้นเสี่ยงคั้นบันผังนี่มันแตกนำกระชวยุดนะทุกคนเนาะอ่ะเดี๋ยวจะมาเบิ่งต่อเนาะทุกคนเนาะอาจะมาเบิ่งต่อเนาะทุกคนเนาะ ่ะเดี๋ยวหอบต่อไปนะทุกคนเนาะอ่ะแสายว่าสิบเหรียญนี่แฮงเป็นอ่าเงินเย็น x 2เราเร็วกำลังสองนะทุกคนเนาะซึ่งว่าเขาต้นทุนเรามีสนะี่สิบหกเนาะที่เหรียญจะเป็นเงินเย็นเนาะอ่ะหอบนี้เนาะน่าจะเอามันไม่มันมนมนม่นใจในะกันยันไปเลยเนาะแล้วก็จะจ่งสิบเหรียญนี่ไว้เอากําไรไปต่อกําไรไปต่อเรื่อยๆนะทุกคนเนาะซึ่งว่ากลยุทธ์นี้กับเป็นการที่ว่าทําให้พอร์ตเติบโต,ตไวเนาะเป็นเทคนิคที่ทําให้หาเงินในตลาดได้ไง่ายเนาะ เดี๋ยวจะไปเบิ่งกันเด้อเนาะน้ำเสือว่าบ่มีอาจารย์ท่านใดที่จะเคยสอนทุกๆคนเนาะเพราะว่าตอนนี้เนาะมันจะมีอยู่ในคอร์สของน้ำเนาะในมูลค่าตัวสามหมื่นห้าที่ว่าได้แจ้งให้ทุกทุกท่านนาะเพราะว่าการที่เขาจะเก่งแล้วก็ะทำเม็ดเงินได้ตลาดเนาะทุกคนเนาะเขาต้องมีวิธีการเนาะแล้วก็ต้องมีเทคนิคในการเทรดนี่บ่ธรรมดาเนาะทุกคนเนาะอ่าฉะนั้นนี่บ่แม่นวะสามสี่สามห้านี่สิไปเทรดเนาะ โอกาสที่มันจะมีกําไรก็ค่อนข้างมันน้อยนะทุกคนเนาะฉะนั้นนะโอกาสเนาะมันก็มันต้องคู่เนาะการเทรดมันต้องอาศัยหลักการเนาะอาศัยปัจจัยหลายๆอย่างนะทุกคนเนาะอ่นะเนาะทุกคนเนาะอาจจะเบิงนะ่งเนาะแสดงว่ารอบนี้เนาะน้ำจะจ่ง10เหรียญไว้เอาไว้นี่เนาะแต่ก็จุดหักมัเสียไปต่อเนาะทุกครังนะ้งเนาะน้ำจะจ่ง10เหรียญนี้ไวนะ้เนาะถ้าหากตัวน,นี้แตกเนาะน้าจะเอาไปฮอด3บาทแล้วก็กลับมาเริ่มต้นใหม่เนาะ วิธีการนี้จะเห็นให้พอรเตเัาเติบโตขึ้นได้ง่ายและก็รวดเร็วนะปัจจุบันนี้ตลาดเป็นเทรนด์กลับโตได้ชัดเจนนะแต่เบิ่งก่อนนะว่าจะขึ้นทะลุจุดเดิมโอเคเซลลขายเนะาะขายได้ขายเนาะวิธีการนี้เนาะจะเห็นหเถาพักดันตลาดได้ดีนะสังเกตเนาะตลาดบรรลุบ่ไรนะทุกคนเนาะหู้ได้ได้ถึงขายเนาะหู้ได้นะได้จัดถึงขายเนาะสังเกตเนาะสังเกตสังเกตตัวนี้สังเกตตัวนี้นะ สังเกตตัวนี้อ่าเดี๋ยวทำแบบอ่าทำตัวนี้กรอบไปให้เนาะสังเกตตัวนี้อ่าอันนี้เป็นกรอบทั้งอยู่เนาะสังเกตกรอบตัวนี้เด้อเนาะอ่าอันนี้หู้อะไรจึงขายเนาะทุกคนเนาะอันนี้เป็นตัวอย่างให้เบิร์กเนาะ example ให้เบิร์กเนาะว่าเขามีกำไรเนาะแต่การเทรดมันมีอะไรมีเสียคือกันเนาะแต่ว่าเขาอาศัยปัจจัยเนาะน้ำจะจงไว้สิบหนึ่งเนาะสิบแปดจุดห้าสองไปต่อเนาะเห็น ให้เรามีโอกาสไปต่อเลยเลยนะทุกคนเนาะอันนี้เป็นวิธีการเนาะซึ่งว right? so ่าน้ T ํา so ก็บมันจะเสียดายนะฮะไปนี่มันเสียน้ำกับยังมีต้นทุนที่ว่าสํารองไว้นั่นเองนะทุกคนเนาะอ่ะมันลุดกรอบลงมาแล้วว่ะมันลุดลงมาแล้วอ่ะมันลุดลงมาขายนะทุกคนเนาะมันลุดลงมาแล้วเราขายเนาะอ่ะเนาะมันลุดลงมาแล้วเราจะขากรอ่ะกรอบนี้ไอ้กรอบเป็นเนาะอันนี้เป็นกรอบที่สองนะทุกคนเนาะอ่าจะเบิ่งกันนะทุกคนเนาะ าขายมาทุกคนเนาะพอมันลดกรอบลงมาเนาะทุกคนเนาะหลายๆายคนเนี่ยบุเข้าใจเนาะหลายๆคนนี่บุเข้าใจวนะ่าโอ้โหเนาะขั้นเขาบุาเข้าใจในกรอบอวันเนี่ยโอกาสที่เราจะเทรดทำกำไรเนี่ยคนะ่อนข้างยายเนาะจุดนี้เนะาะเราจะได้ฟู้ว่าอ๋อตลาดจะรันดปในจุดใดเนาะมันอยู่ในกรอบบอลเข้าในกรอบออกนบบอกนกรอบบอลเนาะกรอบตัวนี้เนาะเป็นคอสท่ว่าในประเทศลาวนี่นำายงบงอบาค่อนข้างมา,าสำหรับตลาดเอชียนนี่ยังบะมีอาจารย์คนใดสอนเนาะ ตอนนี้ยังเป็นบทเรียนที่มใหม่ล่าเราทุกคนเนาะอ่าน้ำเจาะกำไรไปต่อเราสามสิบหกจุดหนึ่งสองเนาะไปต่อเราทุกคนเนาะอ่าสังเกตคันมันทะลุกรอบน้ำจะบายขึ้นทันทีเนาะโอเคทะลุบายเนาะคันทะลุกรอบน้ำสิบายขึ้นทันทีเนาะอันนี้เป็นเทคนิคนึงเนาะเป็นวิธีการเนาะเป็นกลยุทธ์ที่ว่าสำหรับอ่าทั้งคนผู้เสี่ยงซานที่ว่าทางอาจารย์เขาจะเทรดกันมาทุกคนเนาะอันนี้เนาะจะอยากบอกว่ามันเป็น เพียงแต่คักษะหนึ่งเนาะที่เห็นหเฮาเข้าตลาดออกตลาดเป็นแล้วก็ทำกับรได้มันทุกวันนาสมมติเสียสามสิบหกนี่เ่ากัะยังมีสิบเหรียญแล้วก็ยังมีอีกอ่าตัวน,นี้หนาอเท่าไรห้าสิบเจ็ดเป็นหกสิบเจ็ดละะอ,อ่ะาแสดงว่าเขามีเท่านี้เฮาสามารถเพียงพอกับสิ่งที่เฮาต้องการเนาะแล้วก็โอกาสที่ทำกำไรได้และ้มะมาหอดตัวนี้นมาหอดตัวนี้นะหอดตัวนี้ะ นำมาเข้าไป40นี่เนาะนำมาเข้าไป40นำมาเข้าไป40เนาะอ่านำมาเข้าไป10นำมา30ไปต่อเนาะเอา30ไปต่อโอเคใบอีกครัน่งทุกคนเนาะสังเกตเนาะพอตเขาจะเริ่มโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นทุกคนเนาะอ่าจาก40หกเหรียญเนาะอันนี้คือการสร้างวินัยทำมาเป็นอย่างคือโบไป40เลยเนาะหนึ่งเนาะคันเสีย30มีน้ำกระยุตแล้วเนาะ แนำกระจุกตัวนี้บวกบวก,กับบวกกับอันเก่าที่เขามีกับเป็นรอยหนึ่งก็หยุดเราทุกคนเนาะอ่าน้ำบายเนาะสาเหตุที่ว่าบายเนาะระบุได้ชัดเจนเลยทุกคนเนาะสำหรับตลาดตัวนี้เนาะก็คือบรรทุกกรอบทีนักจำแต้มหน่อเนาะกรอบตัวต่อมากรอซิวพี่แหละเนาะกรอบตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้นทุกคนเนาะอ่าน,นี้เป็นสาเหตุที่ว่าเป็นอย่างเนาะเป็นอย่างจริงบายมาทุกคนเนาะ,ะอ่าน,นี้คือเหตุผลนึงแหลนะนาทุกคนเนาะอ่า สังเกตเนาะถ้ายังรันอยู่ในกรอบนี่น้ําจะเซียวครับถ้าหากมันขึ้นไปยนในกรอบนี่น้าจะเซียวลงครับขึ้นเข้ามากลางกรอบนี่น้าจะบายขึ้นแบบนี้เป็นต้นเนาะอ่าอันนี้เป็นวิธีการอีกอย่างหนึ่งนะทุกคนเนาะอ่าห้าแป๊กเนาะอ่าหแวดจุดก๊าอ่าอันนี้โอเคอ่ะขายอ่าขายต่อเราทุกคนเนาะขายต่อเราทุกคนเนาะอันนี้เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ เนาะที่สำหรับการเทรดที่ว่าบ่มีอาจารย์คนใดสอนแท้ๆเนาะแบบกลยุทธ์นี้เนาะถ้าเหาเสียเสียใจบ่ทุกคนคัดไปสู่คนสุดท้ายสิเป็นี่เสียทุกคนเสียใจบ่เนาะเพราะว่าเนี่ยทุกคนมีกําไรอยู่หกสิบหลักหกสิบเหรียญเนาะโดยต้นวนเดียวสี่สิบหกเหรียญนั่นเองเนาะทุกคนเนาะฉะนั้นเนาะทุกคนบ่ต้องเสียใจเนาะอ่าทุกคนบ่ต้องเสียใจเนาะแสงว่าโอกาสที่เราทำกำไรยังมีเนาะ สาเหตุเนาะปัจจัยที่ว่าเป็นอย่างของเซียวเพราะตัวนี้ลงบอมาบมาต่ำกอรอบตัวนี้เนาะลงบอมมาต่ำกรอบตัวนี้เฮ็ดให้มีโอกาสจิตทำกำไรได้สูงทุกคนเนาะอ่ะนำมอซีเหรียญไปวนี้เน,ะนาะเ้สามอซีไปเนาะคันเสียซีทำกระจิจิตเนาะทุกคนเนะะาะเนาะเสียซีเหรียญกระจิจิตเนาะทุกคนเนาะอ่ะบอต่ำบอมขายต่อเนาะทุกคนเนาะอ่ะโอ้ฟาวขายเนาะคันมันมาต่ำนี่ก่อนนี่แสดงว่าโอกาสที่จะขึ้นเขียวมีหลายแน,น,นะะ่นอนทุกคนเนาะจะเบิ่งกกันทุกคนเนาะ สิมาเบิ่งนกันเนาะอ่าเนาะกันมันนี่นนีะเบิ่งนกันเลยทุกคนเด้อกันมันมันต่ำก่อนีโอกาสี่ขึ้นเขียวหลายเนาะเพราะว่าเมื่อกี้มันต่ำเนาะมันหูดลงมาเกินเนาะเกินที่ว่ามันทะลุเคยทะลุไว้เนาะกี่เนาะอืมเนาะกะบวกไปแังเ้าะทุกคนเนาะอ่าถ้าเสียไม่นี่กะแล้วก็สิหยุดเนาะเพราะอันนี้คือเป็นเทคนิคเป็นกลุ่ยุหนึ่งเนาะ ที่ว่าสร้างวินัยเนาะอ่ะเสียเนาะทุกคนเนาะ <c oughs> เป็นเทคนิคนึงเนาะเป็นการสร้างวินัยสรุปแล้วเนาะอ่ะมันรำมารวมพอร์ตเนาะนำกระจิตเนาะทุกคนเนาะนำกจิตเนาะอันนี้เนาะคลิปนี้เนาะอาจจะโปรฟิตอาจจะไายสูงหลายนะแต่ว่างบ46เหรียญเนาะทุกคนเนาะงบ46เนาะทุกคนน้อมาลงด้วยอ่าตอนนี้พอร์ตของน้ำมี198.36เนาะแสดงว่ากเากำไรกำไรร้อยบาทเนาะอันนี้คือการสร้างกำไรอันนี้คือการเอากำไรเนาะ เอาเงินที่โมเมนต์เงินของเขาเอาไปทํากําไรเองเนาะทุกคนเนาะเป็นวิธีการที่วดีที่สุดแล้วก็สร้างกําไรได้มหาศาลที่สุดและเป็นวิธีการที่ลดความความเสีย่ยงได้ถึง99%เนาะทุกคนเนาะอันนี้เป็นเทคนิคหนึ่งที่นําใช้ในการหาเงินเนาะสําหรับคนพอต่ำโอกาสน้อยเนาะดูวิธีการเนี่ยอ่าแต่ว่ามันต้องอาศัยความรู้และก็คู่กับประสบการณ์หนึ่งเนาะทุกคนเนาะอ่าคลิปนี้นําบอกเลยว่าะใคที่ได้มาเห็นเนจ้าเป็นคนหนึ่งมีโอกาสได้ โอบอสําสเร็จจากการเทรดเนาะได้ยื่นว่ามีโอกาสได้ตอบโจทย์สําหรับทุกๆุกคนนะทุกคนเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้เนาะกะรข้าวาผูดด้ใดได้เห็นคลิปนี้กะฝากติดตามเนาะหลังจากคลิปนี้ก็จะมีอีกหลายเนาะเกี่ยวกับทองคํานี่ประมาณสิบป่ายคลิปเนาะหอยที่มักหักในทองคำเนาะเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีหอกน้ำบอกเลยหัวข้อแต่ละหัวข้อนี่แบบระดับแบบบ่มีไผ่สอนมาก่อนเนาะ ในลาวนี่ทุกว่าเนาะทุกคนเนาะดังนั้นฝากติดต่างนาะติดต่างไปเลยเนาะคลิปนี้ลงจะมีคลิปต่อไปลงเลยลึะทุกคนเนาะสำหรับทุกๆการลงทุนมันมีความเสี่ยงเนาะนักลงทุนทั้งหลายเนาะศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนทุกๆรั้นเนาะและการอย่าลืมเนาะทุกคนอนการลงทุนมันมีความเสี่ยงเนาะศึกษาให้มันหลายเนาะและการน้ำพร้อมที่จะเป็นคนหนึ่งเนาะจะให้คำปรึกษาสำหรับการลงทุนในธุรกิจหรือว่าหลายๆอย่างเกี่ยวกับ c r y p t เ c นซีเนาะ อ่าใครที่ว่าเอ้ยยังบมันใจ่ายกระสับพึกษาวกำลังได้เนาะคอมเมนต์มาในกองคลิปก็ได้เนาะหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับการเครียดอยากสอบถามต้อนแต่ต้นนี้กับสมารถเข้ามาโอบรมกันได้เนาะทุกคนเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้เพาว่ากันไปเท่านี้เนาะทุกคนเนาะอ่าจากสถิติหลังบ้านกับช่นเคยเนี่ทุกคนเนาะหกสิบเปอร์เซ็นต์เนาะคนที่เบิ่งแล้วกันยังบทันได้ติดตามนเนาะแล้วก็สี่สิบเปอร์เซ็นต์คนที่เบิ่งและติดตามก็ขอขอบใจนะทุกคนเนาะฉะนั้นเนาะใครที่ยังบทันได้ติดตามเนาะ ทาง Youtube และก็ทิกต็อกเนาะอ่ากดไลค์กดแชร์ให้แน่นอะทุกคนเนาะเคลียบน้ำผมยีิขคิสธิตเนาะสามารถเอาไป share, แชร์ลงกรุ่ปเอาไปให้คนอื่นไปตอนยอดให้ลูกทีมเเียนงูในกรุ๊ได้เนะทุกคนเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ว่าันไปเทเทนี้เดอทุกคนเด้อ